คนละครึ่ง พลัส กระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือค่าใช้จ่ายประชาชนความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทั่วไปในเมืองไทยอย่างไร มาดูกันว่าโครงการ คนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลมีอะไรบ้าง และมันจะส่งผลต่อชีวิตของคนในเมืองไทยอย่างไร โครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่ได้รับความสนใจมากจากประชาชน โดยมุ่งเน้นในการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายและกระตุ้นเศรษฐกิจให้เจริญขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลที่มุ่งเน้นในการเพิ่มความเป็นอยู่ของประชาชนในเมืองไทย แต่เมื่อพูดถึงคนละครึ่ง พลัส มันก็ไม่ได้ง่ายๆเลยทีเดียว มีกลุ่มผู้รับประทานเฉพาะที่ได้รับการกำหนดไว้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้จักกันไว้มาดูกันว่าใครเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่จะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากโครงการนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกลุ่มนี้มีจำนวน สิบสาม ล้านคน ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนรวมกับเงินเดิม สามร้อย บาททำให้ได้รับรวม สองพัน บาทต่อเดือนในงวดเดียว และสิ่งสำคัญคือไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ คุณเพียงแค่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนแล้ว ก็สามารถรับเงินเพิ่มได้อย่างง่ายดาย กลุ่มที่ สอง ผู้อยู่ในระบบภาษีกลุ่มนี้มีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษ ในโครงการคนละครึ่งที่ปรับเปลี่ยนเป็น หกสิบ สี่สิบ โดยรัฐบาลจะสมทบ สองพันสี่ร้อย บาท และประชาชนเติมเงินอีก สองพัน บาท สามารถจับจ่ายได้วันละไม่เกิน สองร้อย บาท ซึ่งเป็นการช่วยเหลือให้กับคนที่มีการจ่ายภาษีแล้ว กลุ่มที่ สาม ผู้อยู่นอกระบบภาษีกลุ่มนี้มีจำนวน เก้า ล้านคน ซึ่งจะได้รับการเติมเงิน สองพัน บาท โดยรัฐบาลจะเปิดให้มีการลงทะเบียนใหม่ ในโครงการนี้ในช่วงต้นเดือนตุลาคม แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ คุณเคยสงสัยว่าคุณมีสิทธิ์ในโครงการ คนละครึ่ง พลัส หรือไม่คุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้จากเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง โดยการเข้าไปที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กวฟ ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เวฟ สแลช เช็คแล้วกรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของคุณ นี่เป็นโครงการที่มีความสำคัญและมีผลต่อชีวิตของคนทั่วไปในเมืองไทย คุณคิดว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายของรัฐบาลในเรื่องนี้ มาฝากความคิดเห็นและเป็นเสียงส่งต่อความคิดเห็นของคุณกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้